ขอร้องเถอะอย่าเรียกฉันว่าอีโรส ฉันเหมือนอีโรสตรงไหน ดูกันดีๆสิ แค่ความสวยและความน่ารัก ฉันก็กินขาดแล้ว เหมือนตรงไหน เหมือนอีโรสตรงไหน แรงอะเสียมารยาทมากที่พวกคุณมาหาว่าฉันหน้าเหมือนอีโรส ฉันชื่ออีฟ้า เข้าใจไหม ฉันชื่ออีฟ้า ฉันอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนอีโรสอยู่ที่นู่น อังกฤษ อยากจะดูพาสปอร์ตของฉันไหมล่ะ ได้ จัดไป และนี่คือพาสปอร์ตของฉัน ฉันเป็นคนไทย ดู ดูซะ ดู และนี่บัตรประชาชนญี่ปุ่น ดูซะ ฉันแต่งงานอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น มีผัวเป็นทอมอยู่ประเทศญี่ปุ่น ฉันคืออีฟ้าจัง ไม่ใช่อีโรส พูดแล้วก็ของขึ้น เป็นไงล่ะ เงิบ ไปแล้ว อย่ามาเรียกฉันว่าอีโรสนะอ่ะอย่าโมโหสิคะ เดี๋ยวตีนกาขึ้น ไปละบ๊ายบาย จุบุจุบุยศชา ฟ้าจังไม่ใช่อีโรส